สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับพี่กันตรีอีกแล้วนะคะจากช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาทำอาหารบ้านๆนะคะ ช่วงนี้นะคะสถานการณ์วิบวับเยอะมากเลยนะคะอะไรที่หากินได้นะคะในบ้านของเราเราก็หานะคะ นะอันนี้ก็วันนี้พี่กันตรีจะมาผัด ผัดหน่อไม้นะคะ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่เนาะอันนี้หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ในสวนเรานะคะเราก็มาต้ม พอมาต้มแล้วเสร็จแล้วเราก็มาหั่นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ มันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะเพื่อนๆเนาะ ทำเองกินเองนะคะ ทำเองกินเองแบบบ้านๆนะคะกินง่ายอยู่ง่ายนะคะเพื่อนๆหน่อไม้ที่เราต้มเองนะคะก็จะมีหน่อไม้ต้มที่เรามาหั่นชิ้น แบบนี้นะคะอาจจะเล็กกว่านี้นะคะนี้ของพี่กันตรีก็ คือทำหยาบๆเนาะทำเองกินเองนะคะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะคะก็จะมี กระเทียมนะคะเดี๋ยวเราก็จะทุบกระเทียมเนาะก็จะมี อ่าอันนี้ก็เป็นพริกหยวกนะคะพริกหยวกก็ได้พริกเล็กก็ได้นะ นะ นี่ก็จะเป็นไข่สองฟองนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา ผัดหน่อไม้ใส่ไข่กันนะคะเพื่อนๆอ่าแล้วก็เราก็จะมีซอสนะคะแล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะคะ สูตรพี่กันตรีนี่จะใส่น้ำตาลนิดนึงเพราะว่าเราไม่ใส่ชูรสนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะเพื่อนๆอะไรที่หากินได้แล้วก็กินไปนะ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โรควิบวับเยอะมากเลยนะคะ อะไรที่ทำกินเองได้อะไรที่อยู่ในบ้านได้ก็ ขอให้อยู่ในบ้านให้มากที่สุดนะคะไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องออกไปเนาะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะคะสูตรบ้านๆนะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ค่ะนี้แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะเอากระเทียมเจียวไปแล้วนะเพื่อนๆนะ ใส่กระเทียมเจียวนะคะใส่กระเทียมเจียวไปแล้ว นะเสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกลงไป นะกินง่ายอยู่ง่ายเพื่อนๆนะ สถานการณ์อย่างนี้เราจะมัวแต่เลือกอาหาร ก็ไม่ได้นะคะ ใส่หอมลงไป ผัดหน่อไม้ ใส่ไข่นะคะหน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้บ้านเราเนาะ เอามาต้มไว้นะคะ รสภูเขาทองแล้วใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ค่ะตอนนี้แล้วก็ใส่ซอสลงไปนะคะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ใส่น้ำตาลไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ ผัดหน่อไม้เดี๋ยวสักครู่เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ เป็นหน่อไม้ต้ม กินง่ายอยู่ง่ายนะคะเพื่อนๆ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ ค่ะตอนนี้นะคะใส่ไข่ไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะใส่ไข่ไปแล้ว เป็นไข่เป็ดนะคะใส่ไข่ไปแล้ว ก็ประมาณเนี้ยไม่ยากเลยนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายจริงๆนะคะไข่เป็ด แล้วก็ใส่ ชิมดูนะคะถ้าไม่เค็มแล้วก็เติมซอสลงไปอีก นะคะ ก็จะออกรสหวานนิดนิดนึง นะเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กล้องอาจจะสั่นนิดหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เลยนะคะเพื่อนๆนะผัดหน่อไม้ ผัดหน่อไม้ต้มใส่ไข่นะคะ นะ วันนี้พี่กันตรีไม่ใส่หมูเลยนะคะใส่แต่น้ำมันพืชนะคะ นะสูตรบ้านๆนะคะหน่อไม้แล้วก็หามาต้มเนาะช่วงนี้หน่อไม้เยอะนะคะ หามาต้มแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะถึงเวลาที่เราจะผัด ก็ได้จะเอามาจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ เราได้แล้วนะคะ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะคะสูตรบ้านๆนะคะกินง่ายอยู่ง่ายนะคะเพื่อนๆนะ ได้แล้วนะคะ ใส่ทั้งซอสนะคะซอส อ่า ซอสภูเขาทองแล้วก็ใส่ทั้งซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆนะ ได้แล้วนะคะน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆมาเลยค่ะมาทาน ผัดหน่อไม้ใส่ไข่กันนะคะ มาเลยค่ะ